สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่นายฉลองไปกับฉันนะ นูนเญซส่งสารถึงสหายรักโชต้าผู้ล่วงลับหลังยิงประตูสุดซึ้งในเกมรำลึก ดาร์วิน นูนเญซนะครับสร้างภาพจำสุดสะเทือนอารมณ์ในสนามเมื่อเขาอุทิศประตูที่ยิงได้ให้กับดิโก้โจต้าสหายร่วมทีมผู้ล่วงลับ โดยการทำท่าทางดีใจอันเป็นเอกลักษณ์ของโชต้าถึง2แบบซ้อนท่ามกลางเสียงปรบมือดังกึกก้องก่อนจะโพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงเพื่อนรักว่า ผมรู้ว่าวันนี้คุณฉลองกับผมแบบนั้น เกมแรกหลังโศกนาฏกรรม น้ำตาเสียงเพลงและประตูแห่งความทรงจำบรรยากาศที่สนามดีเบลในเกมอุ่นเครื่องที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเปรสตัน 3-1 นั้นแฝงไปด้วยความโศกเศร้าและแรงใจนี่คือเกมแรกของทัพหงส์แดงภายใต้กับกลุ่มทีมของอาร์เนอ สล็อตหลังจากการจากไปกระทันหันของดิโก้โจต้าและน้องชายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตลอดทั้งเกมนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลต่างพร้อมใจกันร้องเพลงเชียร์เพื่อรำลึกถึงดาวเตะหมายเลข 20 ผู้เป็นที่รักซึ่งสโมสรได้ประกาศยกเลิกเบอร์เสื้อนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา ไฮไลท์สำคัญคือวินาทีที่นูนเยสหยุดโลก แม้คอนเนอร์บรัดลีย์และโคดี้ กักโปจะทำประตูได้ในเกมนี้แต่ซีนที่ขโมยหัวใจแฟนบอลทุกคนคือจังหวะหลังจากที่ดาร์วิน นูนเยสส่งบอลสู่ก้นตะข่ายก่อนหน้าชาวอุรุกวัยวิ่งตรงไปที่มุมธงก่อนจะแสดงความเคารพต่อโชต้าโดยท่าทีดีใจที่แฟนบอลคุ้นเคยเป็นอย่างดี ถ้าปรบมือเลียนแบบท่าดีใจของโชต้าในเกมกับเอเวอร์ตันในปี 2021 ท่าเล่นเกมนั่งลงกับพื้นแล้วทำท่ากดจอยเกมซึ่งเป็นท่าฉลองประตูชัยสุดไอคอนิกในเกมกับสเปอร์เมื่อปี 2023 ท่าดีใจเล่นเกม นี้มีความหมายพิเศษกับนูนเญซอย่างยิ่งเพราะในวันนั้นเขาก็อยู่ในสนามและเป็นคนเข้าไปประคองศีรษะของโชต้าขณะที่ฉลองประตูกลายเป็นภาพจำที่แฟนบอลไม่มีวันลืม จากสนามสู่โซเชียลข้อความถึงเพื่อนบนฟ้า หลังจบเกมนะครับนูนเญซได้ตอกย้ำความรู้สึกของเขาผ่านโซเชียลมีเดียโดยโพสต์ภาพของตัวเองกำลังทำท่าดีใจเคียงข้างภาพขาวดำของเขากับโชต้าในเกมกับสเปอร์พร้อมแคปชั่นสั้นๆแต่กินใจว่าผมรู้ว่าวันนี้คุณฉลองกับผมแบบนั้น ผลดังกล่าวได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นจากเพื่อนร่วมทีมทั้งโคดี้ กักโป เคอร์ติส โจนและลุยดิอาร์ตที่เข้ามาส่งรูปเอโมจิหัวใจขณะที่เวอร์จิล ฟันไดค์กัปตันทีมก็เข้ามาปลอบใจนูนเยสในสนามหลังสิ้นเสียงนกหวีด อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมได้กล่าวเอาไว้กับลูกทีมก่อนเกมว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือการเป็นตัวของตัวเองเหมือนที่โชต้าเคยเป็นถ้าอยากจะหัวเราะก็หัวเราะถ้าอยากจะร้องไห้ก็ร้องไห้อย่าได้เสแสร้งในสิ่งที่คุณไม่ได้รู้สึกคำพูดนี้สะท้อนถึงสปิริตของทีมที่พร้อมที่จะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกัน ทางเลือกลิเวอร์พูลจำใจกอดนูนเยสต่อ เมื่อทางเข้าออกติดตันในตลาดนักเตะ ในขณะที่นาฬิกานับถอยหลังสู่การเปิดฤดูกาล 2025-26 ที่ลิเวอร์พูลจะลงสนามในฐานะแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก สโมสรกลับกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครั้งใหญ่เกี่ยวกับอนาคตของดาร์วิน นูนเญซ ก็น่าเจ้าของค่าตัวมหาศาลที่ดูเหมือนว่าทางออกที่ชัดเจนที่สุดอาจเป็นการตัดสินใจที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือการรั้งตัวเขาไว้กับทีมต่อไปนะครับ ภาวะสูญญากาศขายไม่ได้ซื้อไม่คุ้มสถานการณ์หงแดงในตลาดการซื้อขายนักเตะเวลานี้เปรียบเสมือนการเดินทางเข้าสู่ทางตันแม้สโมสรจะแสดงความต้องการปล่อยตัวนูนเยสแต่กลับต้องเจอความจริงที่โหดร้าย ป้ายราคา 70 ล้านปอนด์ที่ไม่มีใครสู้ ไมเคิล เอเวิร์ดและริชาร์ด ฮิวตั้งราคาขายเพื่อลดราคาขาดทุนให้ได้มากที่สุดแต่กลยุทธ์นี้กลับทำให้ทีมต่างๆถอยหนีล่าสุดนาโปลีก็หันไปหาตัวเลือกอื่นที่ถูกกว่าเหลือเพียงทีมจากซาอุดิอาระเบียที่อาจสนใจ แต่ยังไม่มีความแน่นอนใดๆสัญญาผูกมัดจนถึงปี 2028 การที่นูนเยสยังมีสัญญาระยะยาวทำให้ลิเวอร์พูลไม่มีอำนาจต่อรองมากนักและไม่สามารถบีบให้นักเตะย้ายทีมได้ เมื่อการขายเป็นเรื่องยากการซื้อตัวแทนก็ดูเหมือนจะเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงกว่าตลาดกองหน้าสุดโหดเป้าหมายอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนและวิกเตอร์โยโคเรส มีแนวโน้มย้ายไปทีมอื่นขณะที่ฮูโกเอกิติเก้และเบนจามินเชโกต่างถูกตั้งค่าตัวสูงลิ่วถึง 80 และ 90 ล้านปอนด์ตามลำดับทั้งที่ยังไม่เคยพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกและมีสถิติการทำประตูไม่น่าไว้วางใจไปกว่านูนเยสก่อนย้ายมาแอนฟิลด์ด้วยซ้ำเลย การทุ่มเงินมหาศาลอีกครั้งเพื่อแลกกับความไม่แน่นอนจึงเป็นความเสี่ยงที่ลิเวอร์พูลไม่อยากซ้ำรอยเดิม เดิมพันกับคนคุ้นเคยทำไมการรั้งนูนเยสจึงเป็นไพ่ที่ดีที่สุดเมื่อทุกเส้นทางตีบตันการเก็บนูนเยสไว้อาจไม่ใช่แค่ทางเลือกเดียวแต่เป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุดในเวลานี้ด้วยเหตุผลสำคัญ 3 ข้อ 1. ประสบการณ์ที่ซื้อไม่ได้ เขาไม่ต้องปรับตัวกับความเร็วและแรงปะทะของพรีเมียร์ลีกอีกต่อไปนี่คือข้อได้เปรียบที่กองหน้าคนใหม่ราคาแพงไม่มี 2. ตัวเลขที่ไม่ควรมองข้ามตลอด 3 ฤดูกาลเขาทำไป 40 ประตูกับ 22 แอสซิสต์ซึ่งเป็นสถิติทัดเทียมหรือดีกว่าเป้าหมายกองหน้าค่าตัวแพงคนอื่นๆเสียอีก 3. โมเมนต์ชี้ขาดเกม แม้น่าจะผิดหวังในหลายๆครั้งแต่ประตูชัยเหนือไลป์ซิกแอสซิสต์ที่ปารีสหรือการเหมา 2 ประตูช่วงทดเจ็บใส่เบรนท์ฟอร์ดนั่นคือเครื่องพิสูจน์ว่าเขายังคงเป็นทรัพย์สินที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ในพริบตา บทสรุปจิ๊กซอว์ชิ้นใหม่อาจปลดล็อกคนเก่า ลึกๆแล้วทุกคนต่างก็รู้ว่าผลงานของนูนเยสยังไม่คุ้มค่าตัวแต่คำถามสำคัญที่สโมสรต้องตอบคือการเสียนูนเยสไปคุ้มค่าหรือไม่หากไม่มีหลักประกันว่าตัวแทนจะทำได้ดีกว่า ยิ่งไปกว่านั้นการมาของเพลย์เมเกอร์ระดับโลกอย่างฟลอเรียนเวียตในฤดูกาลนี้อาจเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพการจบสกอร์ของนูนเยสให้เฉียบคมหากฟอร์มการเล่นของเขาดีขึ้นในฤดูกาลหน้าตลาดการซื้อขายนักเตะอาจเปิดกว้างสำหรับเขาอีกครั้ง พิจารณาจากตัวเลือกทั้งหมดในปัจจุบันดูเหมือนว่าการชะลอแผนการไล่ล่ากองหน้าตัวใหม่และให้โอกาสดาวยิงชาวอุรุกวัยอีกสักปีอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ ทุกฝ่ายในสถานการณ์ที่บีบคั้นเช่นนี้นะฮะ แล้วแฟนๆล่ะครับอยากให้นูนเยสอยู่ต่อหรือไม่ แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะ ท่ามกลางน้ำตาแสงแห่งความหวังฉายประกายเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งในวัย 16 ปีสานต่อคำทำนายโชต้าในวันแห่งความไว้อาลัยของลิเวอร์พูลท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอาลัยต่อการจากไปของดิโก้โจต้าในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่สนามดิบเดียวแฟนบอลหงแดงก็ได้พบกับแสงสว่างแห่งความหวังครั้งใหม่เมื่อลิโอเอ็นกูโมฮาเปียดดาวรุ่งในวัยเพียง 16 ปีระเบิดฟอร์มสุดสะเดา พิสูจน์คำทำนายของโจต้าผู้ล่วงลับว่านี่คือดาวดวงต่อไปของแอนฟิลด์ เกมกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ไม่ใช่แค่เกม pre-season ธรรมดาแต่มันคือแมตช์แห่งการรำลึกถึงตำนานหมายเลข 20 ผู้จากไปอย่างไม่มีวันกลับเสียงเพลงประจำตัวของโจต้าดังกึกก้องทั่วสนามก่อนที่สโมสรจะประกาศ retire เสื้อเบอร์ 20 เพื่อเป็นเกียรติสูงสุด เพื่อนร่วมทีมได้มอบของขวัญแด่โชต้าโดยชัยชนะ 3-1 จากประตูของคอนเนอร์แบลลี่ ดาวินูเยสและโคดี้กัตโปซึ่งสองลายหลังได้ทำท่าฉลองประตูแบบเดียวกันที่โชต้าเคยทำเพื่อส่งสารถึงเพื่อนบนฟ้า แต่ดาวเด่นที่ขโมยซีนและหัวใจของแฟนบอลในสนามกลับเป็นเจ้าหนูลิโอเอ็นกูโมฮาที่แสดงเห็นอีกครั้งว่าเหตุใดเขาจึงถูกยกย่องไปทั่วสโมสร และทำไมอาร์เนอร์สล็อตกุนซือถึงกระตือรือร้นที่จะดึงเขามาสู่ทีมชุดใหญ่ฟอร์มการเล่นอันน่าทึ่งนี้ตอกย้ำคำพูดของโจต้าที่เคยทำนายอนาคตของดาวเตะรายนี้ไว้อย่างแม่นยำหลังจากที่เอ็นคูมาอาประเดิมสนามให้กับทีมในเกมเอฟคัพเมื่อเดือนมกราคม เราเห็นความสามารถในการลากเลื้อยตัวต่อตัวของเขาโชต้าเคยกล่าวเอาไว้คู่แข่งรู้ดีจนต้องรุมเข้าประกบ 2-3 คนแต่นี่คือวันพิเศษของเด็กหนุ่มคนนี้และเขาจะเก่งขึ้นกว่านี้อีกแน่นอนคำพูดเหล่านั้นก้องดังยิ่งกว่าเดิมในวันนี้เมื่อเอ็นกูโมฮาแสดงความเร็วและความกล้าหาญปั่นป่วนแนวรับของเปรสตันได้อย่างต่อเนื่องไม่ต่างจากภาพของโชต้าที่เคยสร้างความหายนะให้กองหลังทั่วพรีเมียร์ลีก แม้จะยังเซ็นสัญญาอาชีพไม่ได้จนกว่าจะอายุครบ 17 ปีในเดือนหน้า แต่สัญญาณทุกอย่างก็บ่งชี้ว่าอนาคตของลิโอเอ็นกูโมฮานั้นสดใสอย่างยิ่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะเดินบนเส้นทางค้าแข้งโดยมีคำสรรเสริญของโชต้าเป็นดังเครื่องนำทาง และมีตำนานเบอร์ 20 เป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ สู่การเป็นดาวดังดวงใหม่แห่งแอนฟิลด์ น้ำตาลูกผู้ชาย ร็อบโบสุด หันหลังให้แฟนบอลกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ในวันแห่งความทรงจำถึงโชต้า ที่ดิฟเดลอังกฤษ ภาพสุดสะเทือนอารมณ์ที่สนามดิฟเดล เมื่อแอนดรู โรเบร์ตสันแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลไม่อาจกลั้นความรู้สึกเอาไว้ได้ เขาหันหลังให้กับแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีม ปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายใคร ขณะที่ทุกคนในสนามร่วมกันส่งใจถึงดิโก้โชต้า สหายรักผู้ล่วงลับ ในเกมอุ่นเครื่องที่หงแดงบุกชนะเปรสตัน 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ชัยชนะเกมนี้ถูกบดบังด้วยบรรยากาศแห่งความไว้อาลัย หลังการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของดิโก้โชต้าและน้องชายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้โรเบร์ตสันได้เขียนข้อความไว้อาลัยถึงเพื่อนรักของเขาอย่างสุดซึ้ง เผยเห็นถึงความผูกพันที่มากกว่าเพื่อนร่วมทีม ผมอยากพูดถึงเพื่อนของผม เพื่อนซี้ของผม เขาเป็นคนดีที่สุด ซื่อสัตย์จริงใจ ผมถึงขั้นเรียกเขาว่าดิโก้ แม็กโจต้า เราดูปาเป้าด้วยกัน สนุกกับการแข่งขันมาด้วยกัน ครั้งสุดท้ายที่ผมเจอเขาคือวันแต่งงานของเขา วันที่เขามีความสุขที่สุดในชีวิต ผมอยากจดจำรอยยิ้มที่ไม่เคยหยุดของเขาจากวันนั้น ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของผมนะเพื่อน ผมรักนายนะดิเอโก้ เหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่าเบื้องหลังเกมลูกหนังคือมิตรภาพและความผูกพันที่ยิ่งใหญ่ และความทรงจำของดิโก้โจต้าจะยังคงอยู่ในหัวใจของเพื่อนพ้องและแฟนบอลตลอดไป เสียงกระหึ่มจาก The Kop เคียซ่าระเบิดฟอร์ม 45 นาทีสั่นคลอนอนาคตในแอนฟิลด์แฟนหงเสียงแตกขายหรือเก็บ เพียง 45 นาทีในสนามอุ่นเครื่องนัดแรกของฤดูกาล สตาร์ทีมชาติอิตาลีเฟเดริโก เคียซ่าก็จุดประเด็นร้อนให้แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องถกเถียงกันสนั่นโลกโซเชียล หลังโชว์ฟอร์มสุดจัดจ้านจนเกิดกระแสเรียกร้องให้อยู่ต่อ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่าอาจจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับณสนามดิเบลนะครับในเกมปรีซีซั่นที่ทัพหงแดงบุกเยือนเปรสตันนอร์ทเอนด์แม้จะเป็นเพียงแค่การอุ่นเครื่อง แต่ทุกสายตากลับจับจ้องไปที่อนาคตของปีกจอมเลื้อยรายนี้ ภายใต้การคุมทีมของกุนซืออาร์เนอ สล็อตที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2014-2015 มาสดๆร้อนๆ และการเดินหน้าเสริมทัพอย่างดุเดือดด้วยการคว้าตัวฟลอเรนเวียต เจมี่ฟิมปงและมิลอสเคอร์เกตมาร่วมทีมแล้วก็ตาม จากแข้งส่วนเกินสู่เดอะแบก ที่แฟนบอลเรียกร้องฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเคียซ่าเปรียบเสมือนเงาของตัวเองเมื่อได้ลงสัมผัสเกมในลีกเพียงแค่ 6 นัดและเป็นตัวจริงแค่เกมเดียวทำให้ข่าวการย้ายทีมโหมกระพือมาตลอดแต่ฟอร์มการเล่นอันน่าตื่นตาตื่นใจเพียงแค่ครึ่งแรกในเกมพบกับไบรตันกลับเปลี่ยนทุกอย่างไปโดยสิ้นเชิง ลีลากระชากลากเลื้อยความมุ่งมั่นการสร้างสรรค์โอกาสของเขา ทำให้แฟนบอล The Kop จำนวนมากพร้อมใจกันส่งเสียงเรียกร้องผ่านโลกออนไลน์ให้สโมสรรั้งตัวเขาเอาไว้ให้ได้ เราจะขายเฟเดริโก เคียซ่าไม่ได้เด็ดขาดให้โอกาสเขาอีกสักปีเรารู้ว่าเขามีของแค่ไหนขอแค่เรียกความฟิตและความคมกลับมาฤดูกาลนี้ทีมต้องการพลังงานจากเขาจริงๆแฟนบอลรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นอย่างหนักแน่น ขณะที่อีเสียงเสริมว่าผมรักเคียซ่ามาตลอดตั้งแต่ก่อนย้ายมาด้วยซ้ำหวังว่าเขาจะได้อยู่กับทีมต่อและได้โอกาสที่คู่ควรเมื่อไหร่ที่เขาฟิตเต็มร้อยเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในความคิดของผม เคียซ่าเปิดใจอนาคตยังไม่แน่นอน ท่ามกลางเสียงเรียกร้องของแฟนๆอนาคตของสตาร์ทีมชาติอิตาลียังคงเป็นเครื่องหมายคำถามย้อนไปเมื่อเดือนพฤษภาคมเคียซ่าเคยยอมรับกับสื่ออย่างคอร์ดิเดเลตเดลสปอร์ต ถึงความอึดอัดในใจกับโอกาสการลงสนามที่จำกัดและพร้อมพิจารณาทางเลือกใหม่ในช่วงซัมเมอร์ ผมจะนั่งคุยกับสโมสรเอเย่นต์และครอบครัวเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดเคียซ่ากล่าวในขณะนั้นแต่ผมไม่เคยปิดโอกาสที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป เพียง 45 นาทีในสนามอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้อาร์เนอ สล็อตต้องกลับไปคิดทบทวน บทบาทของเฟเดริโก เคียซ่าในแผนการทำทีมสำหรับฤดูกาลใหม่นี้อีกครั้งแน่นอนว่า The Kop ทั่วโลกต่างต้องจับตามองบทสรุปของเรื่องนี้อย่างไม่กระพริบตา แฟนหงส์รอเกอร์สล็อตเฉลยปมเวียดพร้อม 10 แข้งหลักหายจากทีมเกมเปิดซีซั่นชี้ชัดเบื้องหลังไม่ใช่แค่ปัญหาอาการบาดเจ็บ เสียงฮือฮาของเรานะครับที่ตั้งตารอคอยชมเกมประเดิมสนามของฟลอเรนเวียตกองกลางตัวใหม่เจ้าของสถิติของสโมสรต้องเงียบลงชั่วขณะนะครับเมื่อรายชื่อของเขาและแข้งซีเนียร์อีก 9 รายในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่หงแดงบุกไปถล่มเปรสซัน 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่ามกลางคำถามที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ล่าสุดมีการเปิดเผยเบื้องหลังหลังการตัดสินใจครั้งนี้แล้วว่าไม่ใช่ปัญหาอาการบาดเจ็บแต่เป็นแผนงานที่อาร์เนอ สล็อตและทีมงานวางเอาไว้อย่างรอบคอบ เบื้องหลังการตัดสินใจไม่เจ็บแต่นั้นเรียกความฟิต และข่าวระบุว่าเวียดและกลุ่มนักเตะแกนหลักรวมแล้ว 10 ชีวิตถูกจัดให้อยู่ในโปรแกรมฝึกซ้อมพิเศษที่ศูนย์ฝึกซ้อม AXA Training Center เพื่อเร่งสร้างความฟิตและเตรียมความพร้อมสำหรับร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นโดยรายชื่อนักเตะกลุ่มดังกล่าวก็ประกอบไปด้วยกลุ่มที่เรียกความฟิตพิเศษฟลอเรนเวียต อาลีซงเบเกอร์ เบอร์จิฟันได อิบราฮิมาโกนาเต้ อเล็กซิสแม็กอิสเตอร์ ลุยดิอาร์ต เจมส์แมคคอนเนล เจเดนแดน กลุ่มได้พักร้อนเพิ่มเติม ฮาวิเลียด ไทเลอร์มอร์ตัน เนื่องจากทั้งสองเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติอังกฤษชุดยู 21 ปีที่ได้แชมป์ยูโร แม้จะไม่ได้ลงสนามแต่นักเตะหลายคนก็ได้เดินทางเพื่อกำลังใจเพื่อนร่วมทีมที่สนามดิฟเดล สร้างบรรยากาศอันยอดเยี่ยมให้กับแฟนบอลที่เดินทางไปเชียร์ สองแทคติกสล็อตยังไม่เปลี่ยนเพื่อเวียตประเด็นที่น่าสนใจคืออาร์เนอร์สล็อตยังคงยึดมั่นในระบบ 4-3-3 ในเกมแรกในเกมนี้ โดยมีจาจิมามัดดาชิวลี่และเฟเดริโกเคียซ่าสองแข้งใหม่ได้ประเดิมสนามทันทีขณะที่ดาวรุ่งอย่างลูก้าสตีเฟนสันและเทไนโอนี่ได้โอกาสเช่นกัน ได้มีการส่งสัญญาณเบื้องต้นว่าการมาของเวียตจะทำให้เกิดการคาดการณ์เรื่องการปรับไปใช้ระบบ 4-2-3-1 แต่สล็อตอาจจะยังคงยึดแผนการเดิมเป็นหลัก และใช้ความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนระหว่างเกม แล้วจะได้เห็นเวียตเมื่อไหร่ แฟนบอลหงแดงไม่ต้องรอนาน คาดการณ์ว่าจะเริ่มสนามอย่างไม่เป็นทางการของฟลอเรนเวียตจะเกิดขึ้นในช่วงทัวร์เอเชีย โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือเกมอุ่นเครื่องพบกับเอซีมิลานที่ฮ่องกงในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ ซึ่งจะเป็นเวทีให้ดาวเตะชาวเยอรมันได้โชว์ฝีเท้าในสีเสื้อลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ